สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปหมอซีในวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันว่าเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณหลังจากนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เป็นไปอย่างไร ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็เป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไป ถ้าฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางเลย ทั้งการรับชม กดไลค์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็ทุกยอดที่โอนเข้าบัญชีของหมอซีเป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ท่านใดที่สนใจจะลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่รุ่นที่ สิบแปด ก็ แอดไลน์แอดด้านล่างนะคะ จะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะเช็คพลังงาน สแกนพลังงาน และเข้ากลุ่มกิจกรรมของหมอซีนะคะ หรือดูดวงเช็คพลังงานมีสองแบบนะคะ ก็ ดูรายละเอียดได้เลย หรือ หรือว่าสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ว่าหมอซีเปิดมาสองแบบนะคะ อาจจะงงๆแต่จริงๆมันก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเลือกทั้งสองอย่าง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โอเค มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากมีสิ่งใดจะต้องได้รู้ก็ขอให้เปิดออกมาผ่านทางหน้าไพ่ของหมอซีนะคะ ก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ โอเคขอดูพลังงานของคุณ อ่า ขอดูสิ่งที่ดึงดูดคุณเข้ามาเจอคลิปหมอซีในวันนี้ก่อนละกันนะคะ ว่าคืออะไร สิ่งที่ดึงดูดคุณเข้ามา อืม การหลุดพ้นเนาะ เหมือน พ้นแล้วอะ เออ พ้นจากอะไรไม่รู้นะคะ ก่อนจะมาเจอคลิปนี้ แล้วมาเจอคลิปนี้ก็คือเหมือนสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาคือคุณเพิ่งพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พยายามที่จะฉุดที่จะดึงคุณนะคะ อ่าฮะ พ้นแล้ว หลุดพ้นแล้ว เจ็ดสิบสี่ หมายเลขเจ็ดสิบสี่ ตอนนี้ธาตุน้ำสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้าจำได้เนาะ คลิปก่อนๆที่พูดถึงเรื่องของธาตุน้ำเสียหายใช่ไหม เวลาที่ธาตุน้ำเสียหายมันก็เหมือนพลังงานของเรามันรั่ว ใช่ไหมคะ มันก็ อ่า ชีวิตควรจะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่แบบเจริญก้าวหน้า มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่มีความสุข แต่ว่ามันรั่วไประหว่างทางอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ มันก็ มันก็ไม่ถึงฝั่ง เพราะว่ามันรั่ว แต่วันนี้พลังงานของคุณเต็ม เต็มเลยนะคะ อุดรอย อุดรอยรั่ว ของ อ่า สนามพลังงานชีวิตของคุณอะได้เต็มมากเลยนะคะ หลุดพ้นแล้ว หลุดพ้นจากอะไรจริงๆอะ ถ้าจะถามว่ามีศัตรูคู่อริหรือมีพลังงานเรื่องของพลังงานมืดดำ เรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำ เราจะหลุดได้ยังไงก็หลุดจากรอยรั่วนี่แหละ เราไม่ส่งจิตออกข้างนอกใช่ไหมคะ ไม่ไปก้าวล่วงเรื่องของใคร แค่ทำทุกๆขณะให้มันดีที่สุด ไม่ได้อยากไปช่วยเหลือใคร ไม่ได้ ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแบบพลังงานลบอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือการอุดรอยรั่ว อุดรอยรั่วนะคะ อืม แบบเนี้ยพลังงานของคุณเหมือนหลุดออกมาจากตัวเองนั่นแหละ ตอนนี้ทีเหนียว ฟื้นฟู ปลุกเสก เพ่งพินิจนะคะ บรรยากาศ อ้าว พลังงานดีนะ บางทีรู้สึกว่าพลังงานดีนะคะ อืม มีต้นไม้มงคลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตอนนี้ energy ดูแบบว่า บางคนอาจจะอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะคะ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับเหมือนชาร์จพลังงานกับธรรมชาติก็ได้ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศสบายๆ เพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นพลังงานอะไรก็ตามแต่พยายามที่จะดึงที่จะฉุดเรานั่นแหละค่ะ ใช่ไหม เพราะมันมีรอยรั่วให้เขาแบบยื่นมือเข้ามาดึงมาฉุดเราได้ แต่พลังงานของคุณวันนี้คุณอุดรอยรั่วจนเขาไม่สามารถที่จะทำ ไม่ใช่ว่าหยุดนะ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะ แล้วคุณรู้ครูบาอาจารย์ก็จัดการให้คุณเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ อืม แล้วก็มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้พลังงานของคุณ มันดูไม่ลื่นไหล มันดูติดขัดใช่ไหม เพราะว่าธาตุน้ำมัน มันน่าจะรั่ว เพราะวันนี้ธาตุน้ำสมบูรณ์ มันเลยติดขัด มันไม่โฟลว์ มันไม่ไป อะไรเข้ามากระทบก็ชะงัก อะไรเข้ามาพลังงานลบ พลังงานมืดเข้ามากระทบก็ชะงัก ไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย มันยังไปเกาะไปเกี่ยวกันอยู่ มันเลยทำให้เหมือนกับ คุณยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดึงความเป็นตัวเองอะออกมาทั้งหมด อะไรที่อยู่ในตัวของคุณอะยังถูกกอดถูกเก็บไว้ เพราะว่ามันไม่ลื่นไหล มันติดขัด พลังงานติดขัดนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้พลังงานของคุณนั้นลื่นไหล มันเลยทำให้หมอซีรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่เหมือนปล่อยของอะ ปล่อยพลัง เหมือนเป็นตัวตนใหม่ด้วยเห็นไหมคะ เผาผลาญตัวตนเดิมไปจนหมดสิ้นแล้ว ตอนนี้เป็นตัวตนใหม่ อะไรที่มีอยู่ในตัวของคุณตอนนี้มันเหมือนแบบอยู่ในจุดที่เสกสรร ปลุกเสกก็ได้ ปลุกเสกก็คือดึงพลังในตัวเองออกมา เสกสรร ปลุกเสกสิ่งที่ตัวเองปรารถนาในชีวิต ขับเคลื่อน ตอนนี้มันดึงออกมาไม่ได้ เพราะพลังงานติดขัด หลังจากนี้แหละ หมอซีรู้สึกว่า คุณจะเจอตัวเองในแบบที่คุณก็ไม่คาดคิด คุณจะร้องว้าวกับสิ่งที่ตัวของคุณเป็นหลังจากนี้ คุณก็คิดว่าแบบ เออ ฉันก็ทำสิ่งนี้ได้ มันจะเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเอง มันเป็นตัวตนใหม่ ตัวตนเก่าอะมันเผาผลาญ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทั้งไม่ว่าจะเป็นนิสัย หรือการตัดสินใจ การเลือก การพูดคุยกัน ให้คุณดูตัวเองนะคะ คุณจะไม่ใช่คนเก่าแล้วนะ หลังจากนี้ มันจะเป็นคนใหม่โดยที่คุณก็ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แปลกไม่แตกต่าง แต่คนอื่นเขาจะสังเกตคุณได้ชัดว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว และมันยังมีพลังอำนาจบางอย่างในตัวของคุณ เหมือน เหมือนคนที่ตายแล้วฟื้นอะ <laughs> ประมาณเนี้ย Death and Rebirth อืม เพราะมันไม่เลื่อนไหล พลังงานชีวิตมันติดขัด แต่หลังจากนี้อะไรก็เป็นใจอะค่ะ มีอิสระในการที่จะคิด ที่จะทำ ที่จะพูด ที่จะไป ที่จะขับเคลื่อน มันเป็นอย่างนี้เลยนะ ชีวิตของคุณนะ แล้วมองกำลังจิตของคุณก็ไม่ธรรมดา เห็นไหม มีไพ่เพ่งพินิจเข้ามา คุณมีโฟกัสที่ชัดที่คม เป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณจะไปที่ไหน สิ่งนี้แหละมันทำให้คุณแบบ เอ่อ เดินมาถึงจุดนี้นะ หมอซีมองว่านะคะ แล้วก็อาจจะไปเจอพลังงานศัตรูคู่อริที่คอยจะฉุดที่จะดึงคุณ แต่เพราะว่าคุณมีความตั้งมั่นตั้งใจแน่วแน่ในเส้นทางที่คุณจะไป คุณเลยไม่ ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใด แล้วก็วางใจในครูครูบาอาจารย์ของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้ดูสบายสบายบรรยากาศดี บางคนอาจจะแบบรีแลกซ์มากเลยอะ อยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย energy ดีๆ ล้อมรอบตัวประมาณนี้ เหมือนได้ไปชาร์จพลังงานเห็นไหมคะ มีต้นไม้มงคลเข้ามาเกี่ยวข้อง อืมถ้าจะมองจากพลังงานของคุณนะ เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่ อ่า มันลื่นไหลอะ พลังงานคุณลื่นไหลอะค่ะ ลื่นไหลดั่งสายน้ำ ออกไหมคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงิน เวลามันลื่นไหลอะ ใช้ออกไปก็มาใหม่เพิ่ม มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ อย่างเงี้ย มันจะไม่สะดุด หยิบจับอะไร จะไปในทางไหน มันก็ลื่นไหล มันก็ปล่อยโฟลว์ ปล่อยไหล เหมือนชีวิตโอเพนมากเลยนะคะ จนคุณจะร้องว้าว เพราะว่ามันเหมือนคุณจะมีอิสระในการ ในการจะทำอะไรก็ตามแต่มันเลยเหมือนกับ พอคุณมีอิสระมันไม่ติดขัดอะ คุณก็จะดึงอะไรในตัวของคุณออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆศักยภาพหรือตัวตนภายในของคุณนะคะ จนคุณจะร้องว้าวกับตัวเองว่า เออ ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ดี ขนาดนี้เลยเหรอ ฉันมีพรสวรรค์เรื่องนี้ด้วยเหรอ เพราะว่ามันเหมือนคุณได้ ได้มีอิสระในการลงมือทำ แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมันไม่มี ไม่มีอิสระ อาจจะติดขัดทั้งเรื่องเงิน ความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่ามันเป็นพลังงานติดขัด แต่หลังจากนี้มันจะลื่นไหล enjoy นะคะ เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณหลังจากนี้มันดู enjoy ดู happy ดูสนุกสนาน ดูเป็นตัวของตัวเอง นะคะ อืม จริงๆ พลังงานของคุณดู ดูหนักแน่นแล้วก็มั่นคง มันเป็นช่วงที่รากฐานของคุณอะมั่นคง ก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณไปเจอมา มันเป็นการไปเตรียม เตรียมตัวของคุณนั่นแหละ คือ ถ้าคุณยังไม่ได้อุดรอยรั่ว ถูกไหมคะ ถ้าคุณยังมีความสั่นไหว สั่นคลอน มันยังไม่ได้มั่นคงอะ อะ อะไรเข้ามากระทบ มันก็ล้ม ใช่ไหมคะ อะไรเข้ามากระทบ มันก็ปลิว อะไรเข้ามากระทบ มันก็สะดุด อย่างเงี้ย คุณเลย สิ่งที่คุณไปเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆอะ เพื่อให้คุณมั่นคง มั่นคงทุกด้าน เพราะฉะนั้นหมอซีมองว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรหลังจากนี้คุณจะไม่ล้ม คุณจะไม่สะดุด เพราะว่ารากฐานของคุณอะมันมั่นคง มองว่าจักระ จักระ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของคุณเนี่ยมั่นคงมากๆเลยตอนนี้หนักแน่นและมั่นคง แล้วก็อยู่ในจุดของการ อ่า เหมือนเป็นนักสร้างอะ อยู่ใน อยู่ในจุดที่คุณกำลังจะสร้าง หลังจากนี้นะชีวิตของคุณ เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณอะ มันจะเกี่ยวกับการสร้าง การขยาย การเติบโต การลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจับต้องได้ อาจจะทำร่วมกันกับครอบครัวก็ได้ หรือคนที่คุณรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณก็ได้ ที่จะได้ทำร่วมกันหลังจากนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ออกเดินทาง หรือจะเป็นการ เป็นการออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมั่นคงแล้วอะ ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเจออะไรในระหว่างทาง มันก็ล้มเลิกคุณไม่ได้ ทำให้คุณหันหลังกลับ ไม่ คุณไม่ คุณไม่เป็นอย่างนั้น คุณมั่นคงมาก มันไม่สะดุดอีกแล้ว พร้อมที่จะก้าวข้าม พร้อมที่จะก้าวกระโดด พร้อมที่จะฝ่าฟันไป ประมาณนี้นะคะ อืม แต่ว่าหลักๆแล้วอะ มันเกี่ยวกับ อ่า บ้าน อะไรอย่างเงี้ย บ้าน อสังหาริมทรัพย์ สิ่งที่จับต้องได้อะค่ะ รถ คฤหาสน์ อะไรอย่างเงี้ย ที่ดิน อะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะ สถานที่อะไรบางอย่างที่คุณจะส จะสร้างอะ อืม นะคะ แต่มันเป็นการสร้างด้วยความสุขนะ มันไม่ใช่ความอยาก เป็นการสร้างด้วยความสุข สนุกกับการสร้างในครั้งนี้ แล้วก็ไม่ได้เดินทางคนเดียว เหมือนไปกันเป็น เป็นครอบครัวค่ะ นะคะ ในการออกเดินทางในครั้งนี้ ร่วมกันออกเดินทางด้วยความสนุก มีชาวธาตุไฟ มีสิงห์ธนูได้เนาะ เห็นไหม คุณเหมือนได้ชัยชนะเลยอะ เออ คนที่สมควร ที่จะได้รับมงกุฎ เหมือนได้รับมงเลยนะ ตอนเนี้ย ถ้าจะมองในแบบ ถ้าเป็นไพ่ของข้อความของครูครูบาอาจารย์ เหมือนเขากำลังมอบมงกุฎให้กับคุณ มงกุฎประจำตำแหน่ง หลังจากที่คุณไปฝ่าฟันอะไรมาเยอะแยะมากมาย จนคุณพร้อมแล้วประมาณนี้ค่ะ มันไม่ได้ง่ายๆ แต่คุณสามารถที่จะฝ่าฟันมันมาได้ คุณมาถึงตรงนี้ได้ เหมือน ถูกยอมรับอะ เป็นพลังงานของคนที่ถูกยอมรับ แล้วหมอซีก็รู้สึกว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ถึงแม้ว่าใครจะไม่ได้ยอมรับคุณน่ะ แต่คุณก็ยอมรับตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณเดินมา ใครจะเห็นไม่เห็นไม่รู้ แต่คุณภาคภูมิใจ คุณรู้ว่าคุณผ่านอะไรมา ตัวตนของคุณเท่านั้น ที่ออกเดินทางมาทุกวินาที ทุกเส้นทางการเดินทาง คุณไม่ได้สนใจใครแล้ว หมอซีรู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะในการเดินทางของคุณก็มีเพียงคุณเท่านั้นที่ยังคงอยู่ มันเหมือนคนที่แบบรักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นคุณค่าในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ยอมรับตัวเอง ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาผิดพลาดอะไรมา ยอมรับทุกตัวตน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันก็เป็นสิ่งที่มันผ่านมา คุณยอมรับทั้งความ ความดีงาม ความไม่ดีของคุณ คุณยอมรับมันจนถึงตอนนี้หมอซีรู้สึกคุณดูแบบ คนที่ดูภาคภูมิใจอะ พลังงานตรงเนี้ย เออ พลังงานของคุณนะคะ แล้วคุณครูบาอาจารย์ก็ดูภาคภูมิใจในตัวตนของคุณมากเลยนะคะ เหมือนลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักของจักรวาล เหมือนท่านกำลังจะมอบมงกุฎให้กับคุณ ให้กับคุณ เป็นมงกุฎประจำตำแหน่ง เพราะนั้นพอคุณได้มงกุฎประจำตำแหน่งเนี้ยค่ะ เส้นทางชีวิตของคุณหลังจากเนี้ยก็จะเป็นทุกอย่างที่คุณจะได้รับก็คือเป็น เป็น จะเรียกว่าเป็น เป็นของสำหรับตำแหน่งใหม่ของคุณละกัน แต่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในทางโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่ดิน เป็นงานใหม่ เป็น คอนเน็กชันใหม่ๆ เป็นกลุ่ม เป็นคน เป็นทีมใหม่ๆ ที่จะเข้ามา สถานะของชีวิตของคุณ การออกเดินทางของคุณหลังจากนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการให้ในตำแหน่งใหม่ของคุณ มันเป็นของคุณและรอคุณอยู่ แล้ววันนี้คุณมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับพลังงานวันนี้ ทุกอย่างจะปรากฏให้คุณได้เห็นหลังจากนี้แหละ อืม แต่คุณวันนี้พลังงานของคุณคือพลังงานของคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ และคุณก็ไม่ได้สนใจสิ่งใด ตั้งมั่นตั้งใจในการเดินทาง ไม่ย่อท้อนะคะ ไม่คาดหวัง เพราะคุณรู้สึกว่ามัน มันสำเร็จแล้วอะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครด้วยชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นในการเดินทาง แต่ถ้าคุณไม่ใช่พลังงานวันนี้ อาจจะยังไม่ใช่ของคุณก็ได้ในวันนี้นะคะ ใช่ เพราะมันดูเต็มมากพลังงานของคุณอะเออ เห็นไหมคะ ใครที่รอที่จะเริ่มต้นทำอะไรอยู่หรือเปล่า หมอซีรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์หรืองานบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่างานนี้ โปรเจกต์เนี้ยเป็นของขวัญที่รอคุณอยู่ในตำแหน่งใหม่ของคุณ หลังจากที่คุณรับมงกุฎเนี่ยประจำตำแหน่ง งานนี้โปรเจกต์เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอที่จะทำ แต่ว่ามันยังไม่ลื่นไหลไง ใช่ไหม มันยังไม่พร้อม มันก็เลยยังไม่ทำ แต่หลังจากนี้คุณจะได้ทำสิ่งนี้นะคะ เห็นไหม ครูครูบาอาจารย์มอบให้คุณแล้ว ท่านปล่อยแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านเก็บรักษาไว้ให้คุณอยู่ โปรเจกต์นี้งานนี้ เป็นของคุณ มีไว้เพื่อคุณ ไม่ได้เป็นของใคร แล้ววันนี้ท่านสละจากมือท่านแล้ว ที่ท่านเก็บไว้ให้ท่าน ให้คุณเนี่ยมาเนิ่นนาน ถึงเวลาที่ท่านมอบให้คุณแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆ มันเหมือนเป็นของขวัญ อาจจะเป็น higher self ของคุณก็ได้นะคะ ที่ ที่ยังไม่มอบงานนี้ไว้ ที่ยังไม่มอบงานนี้ให้กับคุณ ที่ดูคุณก่อน เหมือนเทสคุณก่อนว่าคุณหนักแน่นพอหรือยัง รากฐานของคุณมั่นคงพอหรือยัง คุณรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันมากระทบได้ไหม คุณยังเห็นคนอื่นอยู่ไหม คุณยังมองคนอื่นอยู่ไหม คุณโฟกัสที่ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง วันนี้หมอซีรู้สึกว่ามันเป็นการมอบให้จาก higher self ของคุณอะ ตัวตนที่สูงขึ้นไป เหมือนสละ สละจากในมือของ ของท่านนะคะ แล้วก็มอบให้กับคุณ เป็นของขวัญให้กับคุณ คุณรอดูนะคะ หลังจากนี้ เอ่อ อะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณอะ คือเหมือนเป็นของประจำตำแหน่งของคุณนะคะ เออ ของประจำตำแหน่งของคุณ ที่มันจะเข้ามาหลังจากนี้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่แค่บ้านรถที่ดิน ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันจับต้องได้ ความสัมพันธ์ด้วย ก็คือเป็น เป็นของในตำแหน่งใหม่ของคุณประมาณนี้นะคะ อืม ทำไมมีห้าไม้เท้า <laughs> อ่า โอเค The Wheel of Fortune จริงๆ ชีวิตเปลี่ยน โอเค The Sun น่ะ โมซีเห็นแล้วแหละ แสดงว่าคุณไปผ่านอะไรที่แบบ เอ่อ ไปไฟกับใครมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ห้าไม้เท้าอะ ไปสู้กับใครมาก็ไม่รู้ ไปขัดแข้งขัดขาไป คือถ้าคุณไม่ผ่านบทนี้ คุณก็ไม่สามารถที่จะก้าวมาสู่จุดของการรับมงกุฎในตำแหน่งใหม่ของคุณได้หรอก เพราะเนี่ยคือด่านสำคัญ เป็นการวัดประเมินผลคุณนั่นแหละ ว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะมารับโปรเจกต์นี้ งานนี้ มงกุฎนี้ ตำแหน่งใหม่ของคุณ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นไป ถูกไหมคะ ชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะดีขึ้นไปในเลเวลที่มันสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นก่อนที่ครูครูบาอาจารย์หรือ Higher Self จะมอบงานนี้ ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นตำแหน่งงานหรือมงกุฎที่หลายๆคนเนี่ยปรารถนาก็ได้ แต่วันนี้คุณ คุณได้มันไป เพราะนั้นสิ่งที่คุณไปเจอห้าไม้เท้านะคะ การต่อสู้ความขัดแย้งศัตรูคู่อริ หรือสิ่งที่มาขัดขวางคุณ สิ่งที่มันติดขัดอุปสรรคต่างๆ สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวประเมินผลคุณว่าคุณหนักแน่นมากพอคู่ควรที่จะมารับสิ่งนี้หรือยัง โมซีรู้สึกว่าทำไมมันเป็นงานใหญ่อะ มัน มันประกบกับ The Wheel of Fortune แต่มันก็เป็นของเก่าของเดิมของคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณถนัด มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเคยทำในภพชาติอื่นๆ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เพราะมันมี Magician ขึ้นมาด้วย พลังงานบางคนอาจจะไปแตะในเรื่องของพลังงานแล้วก็ได้ หมายถึงว่าเข้าไปสู่จุดของการดึงพลังงานออกมาใช้ออกมาเล่นแร่แปรธาตุ มี The Sun เข้ามาด้วยอ่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณรัวรัวรัวเลยนะคะ ชื่อเสียง การเป็นที่รู้จัก การเป็นที่ยอมรับ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณ หลังจากนี้นะ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณ คุณก็ไม่ต้องรับนะคะ ก็ให้คนที่เขาคิดว่าเป็นพลังงานของเขารับไปนะ เพราะว่าวันนี้พลังงานของคุณเนี่ย บางทีรู้สึกว่า มันคือที่สุดของที่สุดอะ มันเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ สว่างไสว เจิดจรัส ความมีชื่อเสียง โด่งดัง เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับ ยอมรับในความสามารถนะคะ ไม่ใช่ยอมรับจากอะไรนะ ยอมรับในความสามารถของคุณ แสดงว่าคุณเคยได้เปิดเผยตัวเองแล้ว หรือคุณแบบขึ้นเวทีแสดงสิ่งที่คุณเป็นแล้ว เพราะถ้าพลังงานวันนี้คุณยัง คนที่เข้ามาชมคุณยังไม่ได้แสดงศักยภาพหรือสิ่งที่คุณมีเปิดเผยออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ยังไม่ปล่อยของอ่ะ <laughs> ว่าออกไหมถึงคุณจะเป็นพลังงานนี้ แต่ แต่ก็ยังไม่ใช่นะเวลานี้ เพราะพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่ คนจะยอมรับ หรือคุณจะมีชื่อเสียงจาก จากเมจิเชียนนะคะ จากศักยภาพของคุณ จากพรสวรรค์ของคุณ จากความสามารถของคุณ ซึ่งตรงนี้มองว่ามันเป็นเรื่องของของของเก่าด้วยนะคะ เป็น เป็นของเก่าที่ติดตัวขึ้นมา อันนี้แหละมันจะหนุนกันทั้งหมด มันจะถูกเปิดออก แม้กระทั่งพรสวรรค์บางอย่างก็จะถูกเปิดออกที่บอกว่าคุณจะร้องว้าวอะ คุณจะว้าวกับ กับตัวตนของคุณหลังจากนี้ เพราะมันไม่สะดุดแล้วไง ใช่ไหมคะ คุณปรารถนา ปรารถนาจะทำสิ่งใดคุณก็ทำลงมือทำ แล้วพอทำมันไม่สะดุดอะ มันดึงออกมาเรื่อยๆอะ คุณมีอะไรในตัวคุณก็ดึงดึงดึงออกมาอย่างเงี้ย แล้วคุณจะร้องว้าวกับมันว่าว้าวแบบ ฉันทำตรงนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะยิ่งต่อยอดขยายขยายไปอีก ไม่ infinity ไม่สิ้นสุด ถามว่ามันจะยังมีไหมมันมี แต่มันไม่กระทบคุณแล้วไงคะ อย่างที่บอก ถ้าพลังงานของคุณยังเป็นพลังงานที่อะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆ หรืออะไรมากก็ตามแต่นะคะ เข้ามากระทบพลังงานมืดไสยศาสตร์มนต์ดำเข้ามากระทบคุณก็สะดุดแล้วอะ กระทบแล้วอะ เกิดความขุ่นข้องหมองมัวใจแล้ว นี่ยังไม่ใช่พลังงานของคุณ แต่วันนี้พลังงานของคุณคือมันไม่กระทบคุณ เข้ามาเลย ไม่กระทบ เข้ามาก็สลาย เข้ามาก็คลาย เพราะคุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณไม่ได้โฟกัสที่สิ่งใดแล้วนะคะ พลังงานของคุณชีวิตของคุณหลังจากนี้ลุ่งรุ่งโรจน์แบบสุดขีด มีชื่อเสียง มีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ที่มันเป็นเหมือนสถานะใหม่ของคุณที่จะเกิดขึ้น และเขาเรียกว่าคนจะยอมรับในชื่อเสียง คุณจะยอมรับในศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณ ยอมรับเลยนะคะ ยอมรับอะ เข้าใจที่หมอซีพูดไหม มันไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เขายอมรับคุณจริงๆ คุณคือของแท้ของจริง มันปฏิเสธไม่ได้ นั่นแหละ สิ่งนี้ศักยภาพของคุณหรือตัวตนของคุณนี่แหละจะดึงดูดคนคนเข้ามา เพื่ออะไรบางอย่างหมอซีก็ไม่รู้นะคะ แต่คุณจะมีชื่อเสียงแบบสุดขีด จากตัวของคุณเอง ไม่ได้ใช่เพราะโชคช่วยหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะตัวของคุณเอง และสิ่งนี้แหละที่มันเป็นตัวของคุณนี่แหละ อะไรก็จะล้มคุณไม่ได้ เพราะคุณคือของแท้ของจริง คุณไม่ใช่คนที่สร้างภาพ มันเป็นคุณจริงๆ ประมาณนี้นะคะ เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณหลังจากนี้เนาะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ วันนี้ก็วันนี้ก็ไปแล้ว เจอกันในระดับถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ